สถานการณ์ชายแดนไทยพม่าในช่วงนี้ ร้อนแรงเกินจะมองข้าม เรียกได้ว่าทุกสายตา จับจ้องไปที่การเผชิญหน้าของกองกำลังว้าแดง กับทหารไทยกันอย่างไม่กระพริบตา คำถามใหญ่ที่ค้างคาใจคือ ว้าแดง จะยอมถอนฐานปฏิบัติการ จากพื้นที่ปัญหาหรือไม่ แหล่งข่าวจากพม่าระบุว่า กองกำลังว้าแดง ออกมาปฏิเสธอย่างหนักแน่น กรณียอมถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่ชายแดนไทยพม่า โดยบอกว่าข่าวนี้ไม่เป็นความจริง พร้อมทั้งยืนยันว่ากองกำลังว้าแดง ยังไม่มีการตกลงใดๆกับฝ่ายไทย คำปฏิเสธของว้าแดง เหมือนน้ำมันราดกองไฟ เพราะนอกจากจะทำให้ฝ่ายไทย ต้องกลับมาทบทวนข้อมูลใหม่ ยังส่งสัญญาณให้เห็นถึงความกร้าวร้าวของพวกเขา คำพูดของโฆษกว้าแดง เป็นการตอกหน้าฝ่ายไทยแบบเจ็บลึก สำนักข่าวอิรวดีของพม่า รายงานว่า ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก ที่เกิดปัญหา ระหว่างแนวชายแดนไทยกับว้าแดง โดยพบว่าเมื่อปี 2016 ทางการไทยเคยขอให้กองทัพพม่า ช่วยโน้มน้าวกองกำลังว้าแดง ถอนตัวออกจากดินแดนไทยแต่ก็ไร้ผล และเมื่อปีที่แล้ว กองกำลังว้าแดง ก็ปฏิเสธคำขอของไทยอีกครั้ง ในการถอนกำลังพลออกจากฐานทหาร 5 แห่ง โดยยืนยันว่าอยู่ในพรมแดนพม่า และโยนให้ไทยไปคุยกับรัฐบาลพม่าแทน คำสัมภาษณ์ของนายอูยีราน หัวหน้าสำนักประสานงาน กองทัพว้าแดง ในเมืองล่าเสี้ยว ที่ทำหน้าที่เป็นโฆษกกองกำลังว้าแดง ชี้แจงชัดเจนว่า ข่าวลือกองทัพว้าแดง ตกลงถอนกำลังออกจากพื้นที่ทับซ้อนนั้น ไม่เป็นความจริง และปัจจุบันยังไม่มีข้อตกลงใดๆ ระหว่างกองทัพว้าแดง กับกองทัพไทยเกี่ยวกับกรณีนี้ พร้อมยืนยันว่ากองกำลังว้าแดง ไม่มีการบุกรุก หรือกระทำการใดที่ผิดกฎหมาย ขณะที่พื้นที่ที่เป็นฐานปฏิบัติการนั้น ถูกใช้มาเป็นเวลากว่า 10 ปี โดยมี9ฐานปฏิบัติการหลักที่อยู่ในเขตรับผิดชอบของกองทัพว้าใต้ ซึ่งฝ่ายทหารไทยทราบดี คำกล่าวนี้ไม่เพียงปฏิเสธข้อกล่าวหา แต่ยังชี้ให้เห็นถึงความคลุมเครือของสถานการณ์ที่กำลังกลายเป็นประเด็นอ่อนไหวในสายตาของประชาชนทั้งสองประเทศ การที่ข่าวเรื่องการถอนกำลังของว้าแดงแพร่สะพัดออกมาในสื่อไทย ถูกมองว่าอาจเป็นสงครามข่าวสารที่มีเป้าหมายเพื่อกดดันฝ่ายว้าแดง หรือสร้างภาพลักษณ์เชิงบวกให้กับไทย แต่คำปฏิเสธจากโฆษกว้าแดง กลับจุดประเด็นคำถาม ฝ่ายใดที่กำลังพยายามควบคุมทิศทางของสื่อหรือไม่ การเล่นเกมข่าวสารนี้มีผลกระทบต่อการเจรจาในอนาคตหรือไม่ ต้องจับตาดูกันให้ดีว่า จะมีเสียงปืนหรือยังเป็นเสียงเจรจาที่นุ่มนวลต่อไป ตามข้อมูลจากแหล่งข่าวในพื้นที่ และกูรูข่าวสายทหารและความมั่นคงระบุว่า บริเวณอำเภอปาย ยังคงไม่มีความเคลื่อนไหวผิดปกติจากทั้งสองฝ่าย ทหารไทยยังคงประจำการเช่นเดิม ขณะที่กองกำลังว้าแดง ก็ยังคงตรึงกำลังในจุดเดิม ความจริงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ กลับชวนให้สงสัย เพราะแหล่งข่าวจากทั้งฝ่ายไทย และกองกำลังว้าแดง ระบุชัดว่ายังไม่มีคำสั่งอย่างเป็นทางการจากเมืองปางซาง ซึ่งเป็นฐานบัญชาการหลักของกองทัพว้าแดง ข่าวลือนี้ส่งผลให้ทหารว้าแดงในพื้นที่ ต่างงงกับข่าวที่ออกมา ท่ามกลางข่าวลือ และความเงียบจากฝ่ายความมั่นคงของไทย หลายฝ่ายเริ่มตั้งคำถามว่า ข่าวการถอนกำลังที่แพร่สะพัดนี้มาจากใคร และมีเป้าหมายเพื่ออะไร เมื่อมองลึกเข้าไปในจิตวิญญาณ และวัฒนธรรมของกองกำลังว้าแดง ความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะยอมถอนกำลัง จากพื้นที่ชายแดนไทยพม่า ดูเหมือนจะยิ่งเลือนราง หากเราพิจารณาประวัติศาสตร์และมุมมองของพวกเขา ต่อผืนแผ่นดินที่พวกเขาอาศัยอยู่ กองกำลังว้าแดง ได้เคลื่อนตัวลงสู่พื้นที่ทางใต้เป็นระลอก ก่อนที่กองทัพเมืองไตของขุนสาจะล่มสลาย การล่มสลายของอาณาจักรนั้นทำให้พวกเขามีบทบาทชัดเจนยิ่งขึ้นในเขตชายแดน ด้วยหยาดเหงื่อและแรงงาน ที่ลงไปสร้างฐานที่มั่น ว้าแดงจึงถือว่าผืนแผ่นดินที่พวกเขายืนอยู่ในปัจจุบัน เป็นพื้นที่ที่พวกเขาได้มาด้วยความพยายามอย่างแท้จริง ว่าลงแรงลงใจ เพื่อสร้างบ้านแปลงเมือง นี่คือแนวคิดที่ฝังรากลึกในความเชื่อของกองกำลังว้าแดง ทหารว้าถือว่าพื้นที่ทางใต้ที่ติดกับชายแดนไทย เป็นดินแดนที่สร้างด้วยมือของพวกเขาเอง ด้วยกำลังพล กำลังใจและหยาดเหงื่อทำให้ความยึดมั่นของพวกเขามีมากกว่าความเป็นดินแดนธรรมดา แต่มันคือบ้านที่พวกเขาพร้อมปกป้อง ขณะที่กองทัพพม่าและกองกำลังว้าแดงกำลังเล่นเกมโยนเผือกร้อนกันไปมาในการเจรจาและจัดการปัญหากับทางการไทย สิ่งนี้ได้จุดกระแสคำถามสำคัญว่าทางฝั่งไทยควรจะวางท่าทีอย่างไรต่อสถานการณ์นี้ นักวิเคราะห์หลายฝ่ายชี้ว่า กรณีที่กองกำลังว้าแดง ล้ำเข้ามายังพื้นที่ที่มีการพิสูจน์แล้วว่าชัดเจน เช่นดอยหนองหลวง ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของไทย ไม่ควรรีรอที่จะดำเนินการอย่างหนักแน่นและชัดเจน ตามความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคง สิ่งที่ประเทศไทยควรทำในสถานการณ์นี้คือ การบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด โดยเฉพาะในกรณีที่มีการรุกล้ำอาณาเขตอย่างชัดเจน ตามประมวลกฎหมายอาญาของไทย การที่มีกองกำลังต่างชาติรุกล้ำเข้ามาในดินแดน ถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายร้ายแรง การเพิกเฉย หรือหลีกเลี่ยงการบังคับใช้กฎหมายในกรณีนี้ อาจนำไปสู่ผลกระทบที่รุนแรงในระยะยาว การปล่อยให้กองกำลังต่างชาติ ประจำการในดินแดนของไทย โดยไม่มีการจัดการ จะถูกมองว่าไทยไม่สามารถรักษาความเป็นเอกราชของตนได้ หากพื้นที่บางส่วนของราชอาณาจักรไทย ถูกยึดครองโดยกองกำลังต่างชาติ อย่างไม่เป็นทางการ สิ่งนี้อาจกลายเป็นปัญหาระหว่างประเทศในอนาคต การที่ฝ่ายไทย เน้นการเจรจาในสถานการณ์นี้ อาจดูเหมือนเป็นการรักษาสันติภาพ แต่ในมุมมองของนักวิเคราะห์ มันอาจกลายเป็นดาบสองคม เพราะเราอาจจะถูกมองว่าอ่อนแอเกินไป การเจรจาอาจทำให้ว้าแดงมองว่าไทย ไม่มีความเข้มแข็งพอที่จะปกป้องดินแดนของตัวเอง ความล่าช้าในปฏิบัติการ ระหว่างที่ไทยรอการเจรจา กองกำลังต่างชาติ อาจใช้เวลาในการเสริมกำลัง และสร้างฐานที่มั่นเพิ่มเติม ดังนั้น การเจรจาควรถูกใช้ในกรณีที่ไม่มีทางเลือกอื่น และไทยต้องมีแผนสำรอง เพื่อรักษาความมั่นคงในพื้นที่อย่างเคร่งครัด ในมุมมองของประชาชนผู้ติดตามข่าวหลายคนมองว่า เอกราชของชาติ คือสิ่งที่ไม่อาจต่อรองได้ พวกเขาคาดหวังให้รัฐบาล และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แสดงความชัดเจนในการปกป้องอธิปไตย โดยไม่ต้องคำนึงถึงแรงกดดันทางการเมือง หรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ประเทศไทยมีเครื่องมือทางกฎหมายที่เพียงพอในการจัดการกับการรุกล้ำของกองกำลังต่างชาติ ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาการเจรจาในทุกกรณี การดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน และส่งสัญญาณชัดเจนไปยังกองกำลังว้าแดงว่าไทยไม่ใช่ประเทศที่ใครจะมารุกล้ำโดยง่ายสิ่งที่ทำให้สถานการณ์ชายแดนไทยพม่าน่าสงสัยมากกว่าความตึงเครียดของตัวปัญหาก็คือความเงียบที่แปลกประหลาดจากทั้งฝ่ายการเมืองฝ่ายความมั่นคงและสื่อกระแสหลักข่าวการรุกล้ำของกองกำลังว้าแดงที่ควรจะเป็นประเด็นใหญ่กลับถูกปล่อยให้เงียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นในยุคที่ทุกเรื่องราวกลายเป็นกระแสเพียงปลายนิ้วคลิกการที่ปัญหานี้ถูกปิดเงียบอย่างน่าสงสัยทำให้ประชาชนหลายคนรู้สึกไม่สบายใจหรือว่ามีบางอย่างที่มากกว่าที่ตาเห็นทั้งที่เป็นเรื่องของเอกราชเรื่องของความมั่นคงแห่งชาติเมื่อพื้นที่ชายแดนถูกชนกลุ่มน้อยอย่างกองกำลังว้าแดงลูบคมได้ถึงขั้นนี้ประชาชนจำนวนไม่น้อยตั้งคำถามว่าฝ่ายความมั่นคงกำลังทำอะไรอยู่ในขณะเดียวกันฝ่ายการเมืองซึ่งควรจะทำหน้าที่ชี้แจงต่อประชาชนกลับไร้ท่าทีชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการเจรจาการตั้งคณะทำงานหรือแม้แต่การตอบคำถามง่ายๆเช่นว่าสถานการณ์ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนใดสิ่งเหล่านี้ยิ่งทำให้ความไว้วางใจของประชาชนสั่นคลอนเพราะในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความกดดันการนิ่งเฉยคือสิ่งที่ทำให้เกิดความเคลือบแคลงประชาชนอย่างเราๆไม่ได้เรียกร้องให้ไทยเปิดศึกหรือยกทัพไปตอบโต้แต่สิ่งที่ประชาชนต้องการคือความชัดเจนอย่างน้อยที่สุดรัฐบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรจะออกมาชี้แจงหรือแถลงข่าวว่ามีมาตรการอะไรบ้างหากเลือกที่จะเจรจาต้องมีการสื่อสารให้ประชาชนรับทราบว่าขั้นตอนการเจรจาไปถึงไหนแล้วใครคือผู้รับผิดชอบและมีข้อตกลงอย่างไรการรักษาความปลอดภัยชายแดนมีแผนงานหรือการเพิ่มกำลังพลอย่างไรเพื่อรับมือกับสถานการณ์การเงียบหายหรือปล่อยให้ปัญหานี้จางไปไม่เพียงทำให้ประชาชนเกิดความกังวลแต่ยังส่งผลต่อความเชื่อมั่นในรัฐบาลและหน่วยงานความมั่นคงขณะที่แม่ทัพภาคที่ 3 ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าในบทบาทความรับผิดชอบของกองทัพภาคที่ 3 เราก็มีความพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่หรือพร้อมรบในทุกสถานการณ์แต่เนื่องจากว่าการเจรจานั้นยังคงมีหลายระดับชั้นขึ้นไปที่ยังคงสามารถมาตกลงเจรจากันได้อยู่การใช้กำลังเป็นทางเลือกสุดท้ายความขัดแย้งมีอยู่ทั่วโลกถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปเพิ่มความขัดแย้งขึ้นไปอีกส่วนในวันที่ 18 ธันวาคมไม่ใช่วันกำหนดเส้นตายอย่างใดเพียงแต่ฝ่ายตรงข้ามจะมาให้คำตอบเท่านั้น
ขอเรียนพี่น้องประชาชนว่าเราก็มีความพร้อมนะครับ ที่จะปฏิบัตินะครับ ตามบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบนะครับ แต่เนื่องจากว่าการเจรจาอะไรต่างๆนะครับ มันมีหลายระดับ แต่ละระดับก็ยังสามารถที่จะคุยกันได้ การใช้กำลัง มันจะเป็นหนทางสุดท้าย เป็นทางเลือกสุดท้าย ซึ่งประเทศที่เจริญแล้วเขาก็จะยึดถือตามนี้นะครับ ในภูมิภาคของเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยความขัดแย้งมันก็จะมีอยู่ ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับรวมทั้งสถานการณ์โลกปัจจุบัน ความขัดแย้งมีอยู่ทั่วโลก แต่ว่าเราอย่าไปเพิ่มนะครับ ไม่จำเป็นอย่าไปเพิ่มความขัดแย้ง ผมว่านะประเทศรอบบ้านเราเขาคงไม่อยากที่จะ อยู่แล้วลำบากหรือมีสงครามมีอะไรทุกคน ต้องการความสงบสุขทุกคนนะครับนะฮะนี้เราก็ต้องให้เกียรติกัน นี้การเจรจาอะไรต่างๆนะมันจะต้องทำระหว่างรัฐต่อรัฐถูกไหมครับ
อืมครับ
ผมก็ต้องเจรจากับทาง ทหารเมียนมานะครับ ในส่วนของระดับภาคระดับของที่เขารับผิดชอบไปแต่ว่าในเรื่องของกิจการภายในของเขา นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับชนกลุ่มน้อยต่างๆ มันเป็นเรื่องของเขา ซึ่งเขาต้องไปเจรจาไปคุยกันเองนะครับ แล้วเขาเอาคำตอบมาบอกเรานะครับ ประมาณนี้นะฮะนี้ในส่วนของกำหนดนะมันไม่ใช่เส้นตายอะไรนะฮะมันแค่ ระดับว่าเขาขอเวลาแล้วเขาจะมาให้คำตอบประมาณนี้นะฮะเราก็ เขาก็ติดต่อผ่านมา ซึ่งผมก็ได้มอบหมายให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง คณะกรรมการ TBC นะครับก็ไปรับฟังแล้วก็ไปเจรจาไปคุยกันว่าเป็นยังไงไปถึงไหนนะครับ แล้วเราก็จะรายงานให้กับหน่วยเหนือต่อไปนะครับ
ทำในการเตรียมความพร้อมของเราในด้านสภาพกำลังนี่โอเคใช่ไหมครับ
ของเราพร้อมอยู่แล้วครับ ทหารของเราเนี่ยผมเรียนเลยว่าเรามีการฝึกการอะไรตามวงรอบ
แต่อย่างไรก็ตาม นักวิเคราะห์ระบุว่า หากพิสูจน์ได้ว่ากองกำลังว้าแดง มีการรุกล้ำจริง ไทยควรดำเนินการอย่างเฉียบขาด เช่นการกดดันทางการทูต หรือแม้แต่การเพิ่มกำลังทหารในพื้นที่ หากเลือกที่จะเจรจา ไทยต้องกำหนดเงื่อนไขที่ชัดเจน และรักษาผลประโยชน์ของชาติอย่างเด็ดขาด ถึงเวลาแล้วที่รัฐบาล หน่วยงานความมั่นคงและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ต้องออกมาแสดงจุดยืนที่ชัดเจนต่อประชาชน เพราะในท้ายที่สุด เอกราชของชาติคือสิ่งที่ไม่อาจต่อรองได้ ผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่วันต่อไป วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ